สวัสดีค่ะ จาก Oma Thai Channel นะคะ วันนี้เราจะมาเสนอสารอนุสุกินีค่ะ ประโยชน์ของสุกินี ข้อหนึ่งอย่างแรกเลย อันนี้เราจะมาบอกเพียงคร่าวๆนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ไปหาอ่านรายละเอียดเอา เพราะว่าในมันจะมีรายละเอียดแต่เป็นทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเยอะมากนะคะ ในอินเทอร์เน็ตนะคะ ข้อหนึ่งคือสารอนุมูลอิสระสูงมาก ข้อ 2 คือช่วยย่อยอาหารนะคะ อันนี้ดีมากสำหรับคนที่ระบบการย่อยไม่ดี ข้อ 3 คือช่วยลดน้ำตาลในเลือดค่ะ แล้วข้อ 4 คือช่วยบำรุงสายตานะคะสำหรับคนที่สายตาแย่ลงอะไรแบบนี้ก็คือช่วยบำรุงสายตาดีค่ะ แล้วก็ที่สำคัญข้อ 5 คืออันนี้สาวๆคงจะชอบกันนะคะ ช่วยลดน้ำหนักค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งข้อที่ 6 คือช่วยบำรุงหัวใจนะคะสำหรับคนที่สุขภาพไม่ค่อยดีสุกินีก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เราจะสามารถที่จะมาทานทำหลายๆเมนูได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้เสนอประโยชน์ของสุกินีโดยเฉพาะนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ